สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปหาดลับนะครับ ไม่รู้ลับหรือเปล่า แต่ผมอยู่ศรีราชาก็ไม่เคยมาครับ หาดอันนี้มันจะอยู่ตรงช่วง ศรีราชาอุดมนะครับ เป็นหาด เรียกว่ารกร้างอยู่นะครับ เพราะมันติดท่าเรือนะครับ สวัสดีครับ ลืมแนะนำตัวไปเลยนะครับ ผมก๊อฟ THAI Camper Van DIY นะครับ จากที่กล่าวไปขั้นต้นก็เป็นหาดลับนะครับ ผมก็ว่างๆครับนั่งดู Google Map นะครับ ก็เห็นรอยต่อช่วงนี้ครับว่ามันมีหาดอะไรแปลกๆ ก็เลยมีความคิดเห็นว่าเดี๋ยวลองไปดูนะครับสำรวจนะเรียกว่าสำรวจนะครับ ก็ มีเขียนป้ายติดด้วยครับว่าที่ส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ทางเข้าจาก
ดูตรงไหนข้างล่างเหรอ
สี่แยก
ใช่
ท่าเรือฮาร์เบอร์นะครับ ช่วงศรีราชาตรง ศูนย์รถ Honda นะครับ
นี้ก็จะมาสำรวจนะครับ เป็น
ก็เลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วสุดทางก็จะเจอท่าเรือฮาร์เบอร์
หาดลับ
ซึ่งเราจะได้เข้าไปข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้
หาดลับ
ซ้ายมือนะครับ
ไม่รู้ว่าเราเข้าได้หรือเปล่า
เป็นซอยเล็กๆนะครับ เข้าไป
เป็นท่าเรือ
ไม่แน่ใจข้างในเมื่อก่อนเป็นอะไรนะครับ แต่ก็มี
ให้เข้าหรือเปล่า
พนักงาน
เหมือนมีหมู่บ้านร้างอยู่ด้วยนะครับ
เขาจะให้เราเข้าหรือเปล่า
เจ้าของที่น่าจะรวยมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของสาธารณะหรือเปล่านะ แต่ก็ จากที่ดูข่าวๆก็ พื้นที่ติดทะเลไม่น่ามีเจ้าของนะครับ ถ้ามีเจ้าของก็คงจะ
ยังมาสร้างฮวงซุยอยู่
รวยมากนะครับ
สบาย
แต่ก็ไม่เห็นมีใครสร้างอะไรเลยนะครับ
ทางแล้วเขาไปหาปลากัน
น่าจะไม่มีเอกสารนะครับ หลักเห็นมีหลักพื้นที่ครับว่าเป็นกฟผ.นะครับ
แล้วดูสำนักงาน
ไม่แน่ใจย่อจากอะไรครับ เดี๋ยวไปดู Google แป๊บ
มันเจ๊งแล้วเหรอวะท่าเรือฮาร์เบอร์ ใช่ไหม
ทางขึ้นก็จะเป็นทางอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากจะเป็นหมายตกปลาของพี่ๆนักตกปลานะครับ
โจรนะวะ
ยกเขา
ผมก็ ไม่เคยตกปลาเหมือนกันครับ
บ้านนี้ทำสวน
นี่วิ่งก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เจอหมู่บ้านร้างนะครับ
มีสระว่ายน้ำด้วยอะ
เป็นหมู่บ้านหรือเปล่า ไม่น่าร้างมีคนอยู่ด้วย <laughs> มีคนอยู่เยอะด้วย
เพราะฉะนั้นเราขับอีโออะไรมันไม่สูงนะ
แต่ทรุดโทรมนะครับ
แต่มันเบาๆเลยนะไม่มีเนินเยอะขนาดนี้นะ
อืม
นี่แหละสูง ไม่มีทางลง ไป เนี่ยลงได้
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นภูเขานะครับ ขวามือนี่เป็นทะเลแล้วนะครับ
ก็ลงไปยังไงนะทางประมงใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
แต่พื้นที่ตรงนี้ ไม่รู้มีเจ้าของหรือเปล่า
นานเลยนะ
เหม็นมีถังน้ำมาปลูกต้นไม้อยู่นะครับ
ไม่ได้ไป
หมดแล้ว
ไม่แน่ใจก็ ถ้าห้ามเข้าก็น่าจะมีป้ายบอกนะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีป้ายบอกห้ามเข้านะครับ
โหถ้าเป็นเจ้าของนี่รวยมากเลยถ้าเป็นเจ้าของ
จากสังเกตก็สำรวจแล้วก็มี ข้างล่างติดชายทะเลมีบ้านคนอยู่ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า น่าจะบ้านคนแหละ
ไม่ต้องอะไรเราไปจอดนอนเนี่ยก็น่าจะฟินแล้ว
เพราะมีคนอยู่ เนี่ยทาง
ที่น่าจะ
ขวามือนะครับมีบ้านคนอยู่ผม
ทำขยะเฉย
ก็เลาะอันนี้วิ่งทางตรงไปก็จะลงหาดได้เลยนะครับ ทางค่อนข้างจะ
ๆนี่ก็ที่ส่วนคนหมดเลยเหรอวะ
เน้นรถยกสูงนะครับ รถเก๋งน่าจะ
รวยขนาดนี้
ลำบากหน่อยนะครับ รถเก๋งรถเตี้ยลำบากแน่ๆ รถผมเป็นรถยกสูงครับ
มีรอยรถ
ก็อยากทดสอบช่วงลงช่วงล่างครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะวิ่งลงไป ตรงทรายดูว่าจะติดหรือเปล่า
รอยล้อรถใหม่ๆเลย
พอติดวินมาน่าจะติดอยู่แล้วนะครับ
จะบอกนะเป็น ที่บ้านเขาอะ
เป็นไปได้
ทางก็ประมาณนี้นะครับ
ทางลงหาด
เส้นทางไม่ได้รกร้างครับ เพราะมีรอยล้อวิ่งตลอดนะครับ น่าจะมีแบบ คนเข้าออกตลอดเวลานะครับ แต่เสียงเดียวนี่ส่วนมากมีคนชอบแอบเอาขยะมาทิ้งนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ
ลงไม่ได้
ทำไมไม่เอาไปทิ้งถังขยะ
รอยล้อรถไฟ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นั่น
ต้องเอามาแอบทิ้ง แต่ก็ริมฝั่งทะเลก็เข้าใจได้ครับ เพราะน่าจะมาจาก เรือ <laughs> ไม่ก็เพราะมันติดท่าเรือนะครับ ขยะจากเรือพวกนี้ครับ เต็มเลยนะครับ ขาวโพลนครับ แต่ถ้าทำดีๆผมว่าสวยอยู่นะหาดในเนี้ย แต่อย่างว่าครับมัน
หาด
ติดท่าเรือครับ มันความสกปรกนะครับ
พื้นที่ส่วนบุคคล
ถ้าใครเคยไปหาดแหลมฉบังนี่โหสุดยอดนะครับ
บ้าน
สมัยเด็กๆผมไปเล่นนี่มี ก้อน<laughs> อุจจาระลอยมาเลยนะครับ
รั้วเลย
ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นทางปิดนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะมีเจ้าของนะครับ
ทางรถ
ของคงรวยมากนะครับ ถ้าทำรีสอร์ทนะแจ๋วเลย
ไม่รู้ว่าตรงโน้นเหมือน
แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรนะครับ ข้างในเป็น เหมือนเป็นที่รกร้างหมดแล้วนะครับ
หรือว่ามันวนหากัน
ไปไหม วนได้
น่าจะถ้าไม่ทำอะไรน่าจะไม่ให้คนอื่นเช่านะครับ ผมว่าทำเลสวยเลยนะครับ
เราต้องรถโฟร์วิวอะ
ทำเลทองเลยนะครับ
ใช่ไหม
แต่ส่วนมากก็จะเป็นที่ของข้าราชการหมดนะครับ
อีกก็รับ
ผมเดานะ
รับเลย
ทางลงตรงนี้ก็ชันอยู่นะครับ รถธรรมดามาได้อยู่ครับ รถยกสูงหน่อยนะ รถกระบะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมางวดหน้า
อุ้ยได้
เดี๋ยวผมจะเลี้ยว ลงทะเลตรงนี้ มาลงได้นะครับ
สุด
ได้นะเนี่ย
สังเกต จะมีลิงอยู่หนึ่งตัวนะครับ
อุ้ยหมายรับ ของแท้เลย
ไอตัวปวดเลยตัวนี้ครับ
ต้นนี้เหรอ
นี่ถึงแล้วทะเล
มันแอบมาขโมย <laughs> ข้าว
ลง
ตรงนู้นดีกว่า
ผมไปด้วย
ดูถ้าลงไปติดแน่ๆอุ้ย
ไม่เอาอย่า
ผมซับเผ้าเองนะ
ดีว่ะ
ไม่ได้
ดี
หาดลับเลยอันเนี้ย
ปิดประตูข้างรถ
เออเยี่ยดีว่ะ
มีลิงด้วย
เฮ้ยดีกันเนี่ยจริงดีเลยเนี่ย
ดี ปิดกระจกเดี๋ยวเปิด
นี่จะวิ่งไป สุดทางครับสุดทางข้างหน้าเป็นบ้านกำลังสร้างครับไม่รู้ว่าเป็น
มันเป็นเหมือน
บ้านใครเหมือนกันครับ
บ้านพักราชการ
แต่ดูแล้วน่าจะคนมีตังค์เพราะติด
เดินเล่นกับ
สร้างติดทะเลเลยสุดยอด
สาวแล้ว
เห็นแล้วอิจฉาครับ
จอดตรงนี้แหละ
คนมีตังค์สมัยนี้ อันนี้เป็นหลักเขตนะครับ แล้วก็สุดแล้ว
อย่าเหยียบกระบองเพชรนะสงสาร
แต่ แปลกใจก็คือมีต้นกระบองเพชรเล็กๆก็สวยมากนะครับไม่รู้ใครมาปลูกไว้
ดูข้างหลังได้ป่ะ
มันกระจายขึ้นเต็มเลยนะครับ
สวยเลย
ต่อยที่อะไรมีต้นไม้
แต่กระบองเพชรมันจะชอบน้ำทะเลนะพันธุ์นี้
เดิน
เรียกว่า
น้องหมา
อยู่ศรีราชามา
แล้วต้องมีเพื่อนนักทันอ่ะ
30 กว่าปีก็ไม่เคยมานะครับเพราะ
นี่ไงหลักเขตอยู่เนี่ยอะไรนะกฟผ
ไม่รู้จะมาทำไม อันนี้ก็อย
เนี่ยเหรอ
กฟผ
ากมาเฉยๆครับ
การไฟฟ้าเนี่ย
ใช่
กฟผ
ใช่
ว่างๆก็เป็น
จอดตรงนี้แหละ
เรียกความสุขเล็กๆนะครับเวลาเราวิ่งผ่านทางที่ไม่เคย
เดิน ก่อนนี่คนเหมือนคนมานั่งเล่นนะ
ใช่เหมือนต้องมีคนมาแน่เลย
ไปหรือยังไง มันก็ ดูบ้านเมืองเขามันก็แปลกตานะครับว่าบ้านหลังนี้สวยจังเลยนะประมาณนี้นะครับ
นี่หน้าว่ะหน้าสถาน ที่แคมปิ้ง แคมปิ้ง เนี่ยเหรอแคม
ถึงแล้ว น้องหมาหนึ่งตัวนะครับ
แต่
อยู่ถึงตัวน่าจะมีเจ้าของน่าจะมีคนมาอยู่นะครับเป็น มีที่นั่งที่นอนสบายนะครับตรงนี้
หมาทะเล
น่าจะมีคนมาทำไว้อยู่
อ่า
แต่ถ้าทำความสะอาดหาดหน่อยผมว่าสวยอยู่นะเนี่ย มาแอบเปิดร้านลับแถวนี้ดีกว่า
ทะเลแบบใหม่
วันนี้ไปลมค่อนข้างแรงครับเย็นสบายอยู่นะ แล้วก็กะจะซื้อเคบับนะครับแวะไปซื้อที่อ่าวอุดมมานะครับเคบับเป็นเคบับ แบบไม่ได้ม้วนนะครับแบบใส่กล่องมาก็กะจะมานั่งชิวๆ สุดท้ายไม่ค่อยชิลเลยครับ หันไปหันมา มีหัวขโมยนะครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่มันขโมยนะครับตกใจจะวิ่ง ไปแย่งเคบับก็ไม่ได้ทันแล้วครับกลัวมันตบเอา หมายนี้ก็น่าสนใจนะครับก็ ถ้าจะมาแคมป์ก็ผมว่าน่าจะโอเคนะเอารถมาจอด กินอะไรพอ แสงหมดก็น่าจะกลับเพราะ ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับเพราะมันไม่มี เขาเรียกอะไรบ้านคนหรือทางเข้าออกที่สะดวกสบาย ก็น่ากลัวอยู่นะถ้าต้องมีพกอาวุธมาหน่อยนะครับ รู้กันนะครับ แต่ก็ถ้ามาหลายคนก็อุ่นใจนะครับ มากันผมคันเดียวก็ไม่น่า ไหวเพราะผมก็กลัวด้วย
เนี่ย โอ้ยกระเป๋าซื้อมาตั้ง 90 บาท
ไอ้ผีไม่กลัวนะกลัวคนมากกว่านะครับ นี่มันขโมยไปแล้วไอ้ตัวนี้
แล้วเราก็อยู่ดูมันกินข้าวที่เราซื้อ
แปลกนะมีอยู่ตัวเดียวนะลิง มีลิงหนึ่งตัวหมาหนึ่งตัวแปลก <laughs> มันน่าจะหนีฝูงมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ปกติลิงจะอยู่กับเป็นฝูงนะ
ซื้อมาตั้ง90 บาท
นี่อยู่กับหมาหนึ่งตัวอันนี้อ๋อ
ไปหมดแล้วแล้วมันเร็วมากเลย
ไอ้
โอ้โหดูมันใช้ช้อนเป็นด้วยจ้ะ
ปังคุงหรือเปล่า
แล้ว
น่าจะปังคุงกับเจมคุงหรือไงนะผมไม่แน่ใจ
โว้ยลิงเวน แล้ว
แล้วเราก็ยืนดูมันกิน
สำหรับใครเคยมาที่นี่แล้วก็เม้นบอกกันด้วยก็ได้นะครับหรือรู้ประวัติอะไรเกี่ยวกับ
มีขยะด้วย
หาดลับตรงนี้นะครับเพราะผมก็
มี
ไม่ค่อยรู้ประวัติอะไรเลยนะครับ
มันเป็นหาดลับนะครับ
ทำไรอ่ะ
เมื่อกี้แวะไป ไหนนะ
ไปเดินถ่ายรูป
ไม่ใช่เราแวะไปซื้ออะไรมา
อ๋อเคบับ
แล้ววิ่งมาหาดลับที่ไม่มีในแผนที่ครับ
เคบับไก่
เป็นที่หมายตกปลาของพี่ตกปลานะ แล้วก็เปิดรถไว้
ใช่
นึกว่าจะไม่มีโจรนะครับเจอโจร
มี
นู่น
ตอนกลางวันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้ากลางคืนก็ด้วยบรรยากาศนะครับความมืดนะครับ
มือดีครับไอ้หน้าบด
น่ากลัวแน่ครับ
ไม่แบ่งเลยอ่ะ
แต่บ้านคนอยู่ริมทะเลก็เยอะ
หมดเลยครับแป้งเปิ้งโอ้โห
ผมว่า
แล้วมันฉลาดไปเอาไปค้างบนต้นไม้
ความน่ากลัวอีกอย่างก็คือน่าจะมีแบบ
นั่งกินชมวิวอร่อย
ถ้ามีศพลอยมาก็น่าจะติดอยู่แถวนี้ครับเพราะขยะมันเยอะมากครับ
เนี่ยครับ มันดื้อเหรอ
ก็อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับ
มันดื้อเหรอเอามาคืนมาเลย
เรื่องผีเรื่องสางก็ ฟังก็สนุกดีนะครับ
ไข่ เฮ้ย
แต่ตรงนี้ก็โมโหลิงนะครับ
หมดแล้วไก่กู
ลิงตัวนี้มันจะสู้อย่างเดียวครับมันสู้ด้วยนะครับมัน
ชอบแป้งสบายใจเลยเอาน้ำป่ะ
ติดคอปะเนี่ย
<laughs> เจ้าหินเฟี้ยงมันจะแกล้งมันเฉยๆนะครับมัน
เออทำใช่
แทนที่มันจะกลัวครับ มันจะกระโดดใส่เลยครับที่ดูมันจะอยู่บนต้นไม้
ไอ้เหี้ย
นึกว่าคนเราคนโง่มันจะกลัวแล้ว
เฮ้ย
ธรรมชาติของสัตว์ป่านะครับ
กระโดดเลย
มึงโดนไปดิ
ด้วยความอยู่รอดนะครับ
มันมีตัวเดียวเหรอวะ
เออถ้ามันมาทั้งฝูง
ไม่ได้กินสักคำเลย
ก็ตัวนั้นแหละ
สงสัยจะเข้าถึง signature ไปแล้ว
มีตัว
ก็คือตัวนี้แหละ
<laughs> ร้านนี้อร่อยอยู่นะครับไอ้ร้านเคบับตรงมอเกษตรนะครับ
ใครมาปล่อยวะ
กินบ่อยนะครับ อันนี้ก็นางแบบคนเดิมนะครับ <laughs> จะเปลี่ยนไว้เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวจะบอกนะครับ <laughs> อันนี้ก็บินโดรนสำรวจทะเลไปนะครับ บินวนไปวนมา สวยอยู่นะครับ มุมภาพมุมบนนี่ แต่น้ำก็ไม่รู้กล้าเล่นหรือเปล่าน้ำ ไม่รู้ลึกหรือเปล่า แต่สวยนะ ติดภูเขาด้วย เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะพาเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการสำรวจนะครับ ทำคลิปดีกว่า คลิปสำรวจนะครับ แต่คลื่นค่อนข้างแรงอยู่นะเนี่ย สังเกตข้างหน้าจะเห็นจะมีเรือประมงนะครับ ไม่รู้ น่าจะเก่าแล้วหรือไง มันเกยตื้นหรือมันไง เขาจอด น่าจะทิ้งเลยนะครับ เป็นเรือที่เกยแล้วนะครับ นี่โดรนบินได้ประมาณนี้ครับ เพราะลมคลื่นลมแรงมากแล้วสัญญาณหายครับ ก็เลยบินกลับมากันเดี๋ยว จะหายไปทั้งโดรน <laughs> เหลือแต่รีโมทนะครับ โดรนตัวนี้ที่ใช้ก็ไม่แพงนะครับ เป็นโดรน DJI SE2 นะครับ ของใหม่มัน 9,000 กว่าบาทนะครับ นี่ผมได้โปรมาเหลือ 7,000 กว่าบาท สบายเลยโปรของ Shopee นะครับ เลยสั่งมาเลยนะครับ แนะนำถ้าคุณประหยัดหน่อยก็รอดูเก็บโค้ด Shopee นะครับ เมื่อก่อนผมก็ซื้อของไม่เคยเก็บโค้ดเลยนะครับ ตอนนี้ก่อนจะสั่งอะไรผมก็รอโค้ดเอา แล้วก็โค้ดส่งฟรีก็มีทุกวันนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ ไม่งั้นสบายเลย เสียค่าส่งไป เยอะอยู่นะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่ก็ปรับภาพให้เป็นโทนขาวๆหน่อย ลดขยะ <laughs> น้ำค่อนข้างจะออกสีดำหน่อยนะครับ น่าจะเป็นช่วงหน้ามันนะครับ แต่หาดลับจริงนะ มีคนมาตกปลาอยู่2คนเมื่อกี้ เดี๋ยว สำรวจที่ใหม่ๆเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Thai Camper Van DIY ผมก็มีกลุ่มเหมือนกันนะครับ เป็นกลุ่มรถ เกี่ยวกับ Camper Van DIY ครับ
แล้วเราจะกลับบ้าน
มาลงขายของได้นะครับ ขายรถขายอะไรได้เลยนะครับ
เพราะเซ็งพี่ไม่มีของให้นั่งกิน ที่ซื้อมาแล้วไม่ได้กิน เพราะลิงเอาไปแหละ
อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นแล้วนะครับ ที่ไม่ทางขึ้นถูกแหละ ขึ้นไปเพื่อจะกลับบ้านแล้วนะครับ
เอากิ่งไม้มาด้วยอีกแล้วนะ
ก็ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นเหมือน
ตรงนี้มันมีหมายลงแน่เลย ทางลง
ที่จอดรถนะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้รกร้างนะครับเพราะมีคนถางเข้ามา
มันมีทางลงไหมทางลงแบบ
โอ้สูงมาก
เป็นจอดรถสำหรับลงไปข้างล่างนะครับมันข้างล่าง
เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะเนี่ย
ได้อยู่
มัน จะมีเหมือนหาดเล็กๆ
ไม่ไปจอดอะ
ตรงไหนอะ
นะครับ
เหมือนเป็นบ้าน
แต่ผมก็รู้สึกขี้เกียจเดินละ
ลงยังไง
เป็นเหมือนหมายตกปลาหรือเป็นน่าจะเป็นบ้านคนด้วยนะ ผมสังเกตเห็นแวบๆมีบ้านคนอยู่ข้างล่างนะ
ไอ้ที่รถมอเตอร์ไซค์นั้นจอด แม่งมองรถแล้วอุ้ย
เฮ้ยกระรอก
ลอกดับ
ก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาสำรวจ
ขนมัน
เดินดูอีกทีนะครับ นี่ก็มันค่อนข้างจะเย็นแล้วที่ผมมาก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ถึงนี่ก็ 5 โมงครึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปทดสอบไฟที่ อ่างเก็บน้ำหนองคอต่อนะครับ
กระจอกเลยอย่างเงี้ย ตั้งแต่ไปนั่นนะ
แหละ
<laughs> นะ
ถ้ารถขับสองก็ระวังนะลากมารถจะติดได้นะ
ก็ยังเฟี้ยวอยู่แหละ เอียงเนี่ย
ถ้าใครอยากลองมาก็ลองมาได้นะครับ ผม ไม่ใช่ของผมนะครับ มาเถอะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครห้ามหรือเปล่า
ลอกไก่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ด่า
รู้ได้ไงว่ากลิ่นมันหอม
ตอนนี้ก็เที่ยวคนเดียวครับ ยังไม่มีเพื่อน
ดีจัด
เพราะยังไม่มีเวลาเยอะนะครับ
ดีกูไม่เอาใส่ชีสมาด้วย ลุงเขาถามอยู่เอาชีสไหมหนู
ก็ งบยังน้อยอยู่ด้วย เพราะผมก็ทำรถไปเรื่อยๆนะครับ รถเพิ่งจะเสร็จมาได้เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ
ไอ้ทางนั้นลงได้
ที่มีเพิ่มเติมก็ใส่วินใส่แอร์ไปมีแบต
แยกถ้าเป็นศูนย์คนมันคงติดถนนนะใช่ไหม
ตอนนี้ก็เดี๋ยว ทำงานใช้หนี้ต่อไปนะครับ
เว้นไป เดี๋ยวลอง
<laughs> รถก็หมดไปเยอะอยู่นะครับ
เดี๋ ยวไปพาไปอีออน เขามีนั่งรถตู้ไปหมดนะ
ก็เดี๋ยวรอปีหน้าเดี๋ยวได้เที่ยวแน่ครับปีหน้า
อีออน คือเนี่ย
เก็บตังค์
ตอนเนี้ยเหรอ
มีหลายพื้นที่ครับที่อยากไปนะครับมี
ตอนเนี้ยเหรอ แล้วดูชุด
บ้านแฟนเนื้อบ้านแฟนก็อยู่น่านนะครับ
นี่ไงเขาอ่ะ
มีพื้นที่ ที่มันทุรกันดารเยอะๆอยากไปมาก
หน้าผา ทางหน้าผา
ที่เล็งๆไว้ก็มีสอยมาลัยนะครับ ครั้งหนึ่งอ่ะต้องไปสอยมาลัยแน่ๆ แล้วก็มีดูล่าสุดดูคลิป ช่องหนึ่งมานะครับ ไอสวนยาหลวงนะครับ โอ้โห สวยมากครับ หน้าฝนแบบ
น่ามาตกปลามั้ง
สุ
ใช้เหยื่อปลอมมั้ง
ดยอด นี่ก็เดินทาง เข้าเส้นอับสามนะครับ ออก สวนเสือนะครับ วิ่งไปหา อ่างเก็บน้ำหนองคอนะครับ ผมก็นึกว่าเขามีตลาดนัดกันที่ไหนได้ แก๊ง พี่ๆรถกระบะซิ่งนะครับ มา จอด เขาเรียกอะไร แคมปิ้งเหรอ จอดชุมไม่ จอด เฉยๆนะครับ จอดดู พระอาทิตย์ตกนะครับ เยอะมากนะครับ ผมเพิ่งเคยมาเหมือนตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่เคยมาเลยครับ เยอะมากครับรถเป็นแสนคันนะครับ นึกว่าเขาชุมนุม <laughs> นึกว่าเขามี meeting กัน อันนี้ก็หาพื้นที่เงียบๆ ลองเปิดไฟดูครับว่ามันเป็นยังไงกลางคืน เพราะยังไม่เคยไปในพื้นที่มืดจริงๆเลย นะครับ อันนี้ก็เจอที่เหมาะสมแล้วครับ ก็ ทำการทดสอบดูว่าไฟหน้ามัน เด่นชัดหรือเปล่านะครับ ก็บินโดรนขึ้นไป สูงๆหน่อยนะครับ นี่ อันนี้ไฟสีเหลืองนะครับ อันนี้ไฟเป็นสีขาวนะครับ สังเกตการใช้งานทั่วไปก็สีเหลืองก็เด่นชัดมากนะครับ สีขาวสว่างมาก สว่างไปนะ มันออกขาวๆนะครับ ชอบเหลืองมากกว่า นี่ก็ เจอว่าวครับ เกือบชนว่าวครับ <laughs> อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองคอนะครับ เย็นๆมาจอดฟัง มาจอด ดูพระอาทิตย์ตกได้ครับ เงียบสงบล้อเล่นนะครับ <laughs> นึกว่างานประชันเครื่องเสียงนะครับ รถเครื่องเสียง เป็นแสนคันนะครับ เปิดคนละเพลงกันอัดกัน <laughs> งงมากเลย ฟังกันรู้เรื่องกันได้ไง ก็ ใครชอบแนวนี้ก็มาตรงนี้ได้นะครับ เครื่องเสียงเยอะมากครับ เขาเปิดเขาทำมาแล้วเนาะ ทำ มาเกือบเป็นแสนนะครับ ต้องเปิดหน่อย <laughs> นี่ผม ไม่ค่อยชอบเครื่องเสียงนะ ผม มีหูฟังบลูทูธอันนึงก็ฟังสบายใจคนเดียวเพลินๆก็พอแล้วครับ เราก็ เน้น ไม่เดือดร้อนคนอื่นดีสุดแล้วนะครับ อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ อันนี้ก็ที่ทำรถ นอน แคมปิ้งก็ไม่ต้องกางเต็นท์ไม่อะไรครับ เปิดประตูได้ล็อกรถ ก็คือนอนเปิดแอร์นอนสบายนะครับ มีที่นอนดีๆ ก็ผมว่าโอเคนะ ถ้าไปนอนอย่างผมไปภูทับเบิกอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปเสียค่ารีสอร์ทแพงๆ หาทำเลจอดรถ ก็ไปฮะ ทำเลจอดข้างป่าก็ได้ ไม่มีใครมากวนคุณหรอก เพราะอยู่ในรถ ให้ดีก็แนะนำติดกล้อง หน่อยครับ กล้องวงจรปิดไม่แพงนี้ของ เสี่ยวมี่นะครับ ใช้ดีนะผมก็ใช้อยู่ ติดตั้งรอบคันหน่อย เพราะตอนนี้กล้องชัดมากนะครับ กล้องกลางคืน อันนี้ก็โรลลิ่งนะครับ โรลลิ่ง ใช่ว่าเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ กำลังจะกลับแล้วนะครับ มืดแล้วผมลืมนึกขึ้นได้ผม ไฟหน้ารถ ตัวรถเลย ดีเลย์มันน้ำมันเข้าครับผมเลยถอดดีเลย์ออกไป ไม่มีไฟหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจอดทำไฟหน้าแป๊บนึงแล้วดีเลย์ตัวเก่าแล้วใส่เพราะผมตากแดดไว้แห้งแล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็เป็นชุดดีเลย์จากจีนนะครับเป็นชุด ไฟหน้าเพิ่มดีเลย์นะครับ ไฟหน้าคู่นี้ผมใช้ของฟิลิปนะครับเป็น ไฟฮาโลเจนแบบ เป็นโคมรุ่นเก่าเป็นไฟในโคมเลยนะครับ ก็ใช้ดีอยู่นะครับสว่างอยู่นะ จากที่ใช้มานะครับ ที่เห็นไฟเหลืองนี่ก็จะเป็น ไฟเสริมนะครับไฟสปอตไลท์นะ
ทำเป็นกล้องหน้ารถได้เลยนะ
อันนี้เป็น
สวัสดีครับวันนี้ก็ พามา test ไฟนะครับ
เอ๊ะ
สว่างมากเลยถือดิ
ผีหลอก
ถือหน่อย นี่มันติดแค่คู่เดียวนะถ้ามันติดสี่ดวงก็สว่างเดี๋ยวไฟหน้า
ยังดีนะที่มันไม่มืดตื้อๆถ้าเป็นกล้องโทรศัพท์มืดตื้อๆไปแล้ว
ใช่ ถ่ายได้ดีเลย
ใช่
ชาร์จเต็มละแป๊บเดียว
เราซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ 17,000
ไม่เสียแรง
ไว้ถ่าย พยายามจะใช้เนี่ยถ่ายเป็นถ่ายกล้องหลักเพราะอันนี้ ปิดยัง
ปิดแล้วไม้ไม่ปิดแล้ว
เพราะอันนี้มันถ่ายไม่ค่อยชัดถ่ายไปเลยแบตจะหมดแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยแต่มาแบตก้อนหนึ่งก็อืดเกิน
อันนี้เริ่มถ่ายใหม่แล้วเนี่ยที่พี่กดอุ้ยแมวอ้าวสองแมว
แมว อุ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ดีนะมาไม่เร็วไอ้เหี้ยไอ้แมว เรารักแมวด้วย
เหยียบแมวซะเองกูจะร้อง โหแล้วไฟในกล้อง GoPro อ่ะแบบสว่างมาก แล้วไฟสะท้อนเข้าหน้าไฟถนนอ่ะสะท้อนเข้าหน้าดูดิในกล้องนี้คือหน้าเราขาวมาก
ไปหน้า ให้หนูลองให้หนูดึงให้หนูเล่นอะไรก็ได้
แล้วเราจะถ่ายอีกนานไหมเนี่ย
สำหรับวันนี้ก็ทดสอบไฟ
ปิดเลยก็ได้
นิดหน่อยครับพาไปหาดลับ
ให้ทดสอบเฉย
ซึ่งก็สวยอยู่นะครับน่าไปแคมปิ้งตอนเย็นชิลๆนะครับ
ดีดีหน้าก็เนียนนะดูดิหน้าสวยใส
เอาทำ
วัน
เชียว
เนียนอะไรวะ
นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ